การใช้งานระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token กระทรวงการคลังได้พัฒนาระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token สำหรับการเข้าใช้งานระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai ซึ่งเป็นระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มีความมั่นคงปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับกฎหมายดิจิทัลต่างๆ และแนวทางการใช้งาน Digital ไอ ดี สำหรับประเทศไทย โดยเป็นการพัฒนากระบวนการทำงานในส่วนของการพิสูจน์ และยืนยันตัวตนตามแนวทางการใช้งาน Digital ไอ ดี รวมถึงการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการลงทะเบียน การพิสูจน์และยืนยันตัวตนสำหรับการใช้งานในระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai เข้าระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai หลังจากลงทะเบียน Soft Token ครบทุกขั้นตอน คลิกปุ่ม จี เอฟ เอ็ม เอส Web Portal คลิกปุ่ม Login by Soft Token ใส่ Username Password จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ เปิดแอปพลิเคชัน Nexus Smart ไอ ดี เพื่อทำการยืนยันตัวตนก่อนเข้าระบบ จากนั้นตรวจสอบรูปภาพที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์และหน้าจอมือถือ หากรูปภาพไม่ตรงกันให้คลิกปุ่ม Reject และหากรูปภาพแสดงตรงกันให้คลิกปุ่ม Accept ที่เครื่องโทรศัพท์มือถือ ยืนยันพินหกหลัก จากนั้นกดปุ่มโอเค หน้าจอเมื่อเข้าระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai หน้าจอ Web Portal เป็นหน้าจอใช้งานระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai โดยแต่ละ User จะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้งานระบบไม่เหมือนกัน หากต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน Soft Token ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่ระบบ New จี เอฟ เอ็ม เอส Thai เลือกเมนูข้อมูลส่วนตัว สอง เลือกเมนูแก้ไขข้อมูลรหัสผ่าน สาม เข้าสู่หน้าจอเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้ผู้ใช้งานระบุ หนึ่ง รหัสผ่านเดิม สอง รหัสผ่านใหม่ สาม ยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก การตั้งค่ารหัสผ่านต้องเป็นไปตามข้อกำหนดการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ ที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ สี่ ระบบจะแสดงข้อความว่า ต้องการบันทึกข้อมูล ใช่หรือไม่ ให้คลิกปุ่มบันทึก หากต้องการกลับไปกำหนดรหัสผ่านใหม่ คลิกปุ่มยกเลิก ห้า ระบบแสดงข้อความว่า กรุณาล็อกอินเข้าระบบใหม่ จากนั้นคลิกปุ่มตกลง เป็นอันว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน Soft Token สำเร็จแล้ว ให้ล็อกอินโดยใช้รหัสผ่านใหม่ที่กำหนดได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารดีๆจากสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ช่องทางการติดตามปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วค่ะ